ครับสวัสดีครับ อันนี้นะครับเรานะครับ ก็มาอยู่นะครับกับรถอะไรฮะ คุณป่าน
Ae ร้อยครับ กับเครื่อง สี่ เอ จี ครับผม
ติดกล่องอะไรฮะ
กล่อง Max Pro Jr ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่าจะได้ขนาดไหนครับ
อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะให้ผมตั้งกล้องดีๆก่อน
โอเค โอ้ สุดทางพอดีครับ
ทางหมดนะฮะ
สุดใช่ใช่ไม่ต้องสุดทางพอดีครับ ทางโค้ง โอ้ สองร้อยยี่สองร้อยสิบไหมครับ
อ่าประมาณสองร้อยสิบใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผมนะสนใจครับ
โอ้
ติดต่อได้เลยครับที่คุณป่านครับเบอร์โทรอะไรฮะ
ศูนย์แปดห้าครับ สามหนึ่งหก สองสามสี่แปดครับ
ครับ หรือว่าคุณนัทนะฮะที่ปราจีนครับศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเจ็ดศูนย์